ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง mR Orangiz กันด้วยนะวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Identity V กันอีกแล้วนะจ๊ะทุกคนวันนี้ค่ะทุกคนแล้วก็จะมาเล่นเป็นนักกีฏวิทยากันนะจ๊ะ มากระจกแตกแล้วนะคะทุกคนมาดูกันว่าตอนนี้เนี่ยนะคะทุกคนเราจะชนะหรือเปล่านะจ๊ะทุกคนเราเจอเป็นด่านสวนสนุกทานแสงจันทร์นะจ๊ะ ด่านใหญ่ซะด้วยมาดูกันว่าจะรอดเปล่านะ อืม Gosh มาเดี๋ยวเดินไปปั่นไฟก่อน ตรงนี้มีเครื่องปั่นอยู่หนึ่งเครื่องนะจ๊ะทุกคน เพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยก็จะเป็นช่างเครื่องกล ผู้ป่วยแล้วก็ นักจิตวิทยานะจ๊ะทุกคน ชื่อมันคล้ายๆกันนะ เออ คือแบบก่อนจะพูดฉันต้องแบบนึกนิดนึงนะ ชื่อมันคล้ายกันมากกับนักกีฏวิทยาของเรานะ เออเขามีการแบบมาสวีทหวานผัวเมียกันค่ะทุกคนอีกผู้ป่วยกับจินักจิตตะนะ อ่ะตอนนี้จิตตะโดนจ้ะโดนไล่อยู่ ผีเนี่ยรู้สึกเหมือนจะเป็นแม่แอนนะฉันเห็นเป็นเงาอุ้ยอุ้ยแล้วมันมาไงเห็นไหมเงาไหมล่ะ อุ้ยอุ้ยแกมันปล่อยแมวมาแล้วนะมีเครื่องประดับทองด้วยโอ้ยมันแต่ละแกฉันโดนล็อก skill ล็อก skill อุ้ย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 รอดไปได้ยังไงเนี่ยอุ้ยน่ากลัวมากเมื่อกี้มันจะเอาไม้เสียบหอยเราแล้วแกแมลงทอดฉันอยู่เดี๋ยวนี้เลยนะแกจะมาทอดแมลงฉันเหรอ ไม่เอานะคะเอามันว้าไปแล้วกำลังกดข้อความผู้ล่าอยู่ใกล้ฉันมันว้าไปแล้วค่ะทุกคนว้าไปหาใครไม่รู้นะ อาจจะไปหานักจิตวิทยาตัวเดิม ขอปั่นก่อน โอ้ยเมื่อกี้เกือบแล้วแกไม่โดนยังไงก็ไม่รู้อ้าวชิบหายแล้วชิบหายแล้วค่ะทุกคนมันไปโดน มันไปโดนช่างเครื่องกลเป็นตัวปั่นซะด้วยไม่น่าเลยแก อะไรวะนางวับหนีเราเลยอะแกทำไมอะเราไม่สวยตรงไหนทำไมแกไม่อยากสู้กับฉันฮะ แย่มากอีนางนี่เออเห็นแมลงนิดแมลงหน่อยไม่ได้วาร์ปหนีเลยแก แมวไม่กินแมลงเหรออ่ะเรียบร้อยแกแต่แมวกินหุ่นยนต์ค่ะช่างเครื่องกลเราล้มไปนอนกับพื้นแล้วโอ้ my god โอ้ my god นางโดนอุ้มนะคะทุกคน ได้อยู่ไกลอยู่นะน่าจะมีคนอยู่ฝั่งนู้นคือนักจิตวิทยาน่าจะไปช่วยนะคะทุกคนเราไม่ได้เอาไทยมาด้วยนะ เออแล้วก็ผีก็เห็นออร่าของผู้ป่วยด้วยอยู่ตรงนู้นนะคะทุกคน อย่างคนนี้เราก็ปั่นใกล้จะเสร็จแล้วจ้า ปั่นเรียบร้อยเสร็จแล้ว มีเครื่องปั่นอยู่ตรงนู้นนะว่าจะไปช่วยเพื่อนดี เพื่อน standby รอช่วยแล้วโอเคเราไปปั่นต่อค่ะทุกคนเหลือเครื่องอีกแค่สองเครื่องเท่านั้นเราต้องรอดค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยกันออกมาเนี่ยนะจ๊ะทุกคน โอ้โหโหแล้วแกดูเลือด เลือดนักจิตวิทยา เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนแต่ยังไม่ตายจะติดท้ายอยู่สุดยอดมากค่ะทุกคนอีนางนี่ เออนั่นก็เป็น skill ของนางเองเนาะใครที่แบบว่าไม่รู้ skill นางก็สามารถไปดูคลิปเก่าของฉันได้นะฉันเคยรีวิวไว้อยู่ฉันเคยรีวิวไปทางนักจิตวิทยากับผู้ป่วยสองตัวในคลิปเดียวเลยเนาะ เออขายของก่อนแวะขายของก่อนนะจ๊ะทุกคนสามารถไปดูได้นะจ๊ะ เพื่อนโดนอุ้มอีกแล้วแก อุ้ยดูจากสภาพช่างเครื่องกลไม่น่าจะรอดนะคะทุกคน ทำไมนางโดนหิ้วนานจังเลยเนี่ยโอ้โห ห้องวีจ้ะเห็นออร่าเราด้วยแกทำไงดีวะ เราจะไปช่วยเพื่อนดีไหมเนี่ยตอนนี้นักจิตวิทยา นางไปช่วยไม่น่าได้นะงั้นเราต้องไปแล้วแหละมานั่งเสลี่ยงไป มาจ้ะไปหอคำนั่งเสลี่ยง ไปหอคำโอ้ my god ไปห้องวีค่ะไปห้องวีเร็วๆเร็วๆเพื่อนจะขึ้นหัวแล้วโอ้ยช่วยฉันด้วยฉันจะขึ้นหัวแล้ว โอ้ยแกมาเร็วๆสิฉันตายแล้วอ้ายแป๊บนึงนะ ฉันคือคนฉันว่าลงไปช่วยแกไม่ได้ว่ะแกฉันขอโทษ เมื่อกี้มันปล่อยแมวมาตอนไหนเนี่ยโอ้ยเวียนหัวเวียนหัวโอ้ยตายแล้วปวดหลีเลยโดนตีชิบหายแล้วเพื่อนบอกขอบคุณไม่หากูมาไม่ทันชิบหายแล้วแกฉันขอโทษ โอ้ my god เห็นมันจะขึ้นมาไหมรอโตรอโดดหน้าต่างเลยเนี่ยตอนเนี้ย อ่าตูดแล้วอีเหี้ยโอ้ยมันไปไหนแล้วอีผีอ่ะ อ้าวแกผีหายไม่เอาเราแล้วเหรอ เอ้า งงเปลี่ยนเป้าหมายเฉยเลยไปไหนก็ไม่รู้นะคะทุกคน มาเราไปประตูฝั่งนู้นดีกว่าผีน่าจะว่าไปประตูอีกฝั่งหนึ่ง จริงๆด้วยแกโอ้ยแม่นมากแม่นมากเวอร์วันนี้พี่สิบหกด้วยนะแต่ทำไมซื้อหวยไม่ถูกเอ่ย เอ้ยมาว่ะ นั่งเสลี่ยงไปอีกแล้วขึ้นเสลี่ยงไปมันอาจจะเดินเร็วกว่าปกตินะจ๊ะทุกคน มาแล้วจ้ามาแล้วไหนดูซิมีคนรอฉันนี่ไงเห็นไหมนักจิตวิทยารอฉันอยู่จ้าโอ้สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า มีมีเสลี่ยงด้วยโอ้ยเพื่อนเพื่อนขึ้นเสลี่ยงด้วยนะคะทุกคนเมื่อกี้ แป๊บนึงนะเรา cooldown ก่อนเดี๋ยวฉันพาแกนั่งเสลี่ยง นั่งเสลี่ยงโอ้ยเสลี่ยง <laughs> เพื่อนกลัวเราแกล้งแน่ๆเลยนางออกเร็วเชียว ผู้ป่วยโดนแล้วจ้าทุกคนไม่รอดนะผู้ป่วยบ๊ายบายเรามาช่วยนางไม่ได้นะคะทุกคนฮันตาแดงเนาะ เออพากันกดขอโทษใหญ่เลยนะคะทุกคนมีมารยาทเนาะไปช่วย <laughs> ช่วยไม่ได้นะบ๊ายบายเดี๋ยวเรานั่งเสลี่ยงออกกันเถอะ ไปเลยเออเรียบร้อยเย้ ตอนนี้ก็ถือว่าเสมอไปนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเราไปต่อกันอันอีกตาหนึ่งตานี้ แป๊บเดียวเองแก ตานี้เร็วมากเดี๋ยวขอไปต่อกันอีกตาหนึ่งเนาะ มาจ้ะทุกคนเรามาต่อกันอีกตาแล้วเดี๋ยวรอกระจกแตกแป๊บนึงเนาะ ไม่รู้จะแตกเมื่อไหร่หารอนานเหลือเกิน แอนิเมชันกระจกแตกแต่หานานมาก ไม่ทำไมมันนานขนาดนี้วะ เออมาแล้วกระจกแตกแล้วหารอตั้งนานมาแล้วจ้ะ เรายังเล่นเป็นตัวเดิมนะทุกคนเป็นด่านความทรงจำของลีโอเนาะ เออฉันเล่นเป็นนักกีฏวิทยาเพราะว่ามันมีคนขอมาแกฉันดีใจมากเลยมีคนขอมา เออฉันก็จะเล่นให้แล้วก็คลิป อาร์ วี คลิปหน้านี้ก็ก็ฉันก็จะมาเล่นทาชินะจ๊ะทุกคนตามคำขอนะคะทุกคนก็รอติดตามกันด้วยเนาะ เออซึ่งฉันไม่เคยเล่นนางเลยนะแกตั้งแต่นางเข้ามาเนี่ยแล้วก็เป็นตัวใหม่ มาอยู่นะคะทุกคนแต่ว่าฉันไม่เคยเล่นเลยนะ เนื่องจากว่าฉันไม่ค่อยชอบเล่นพวก fighter เท่าไหร่ โอเคตอนนี้เรามาอยู่กันในเกมไอเดนกันก่อนเนาะเออเหมือน เราจะเจอเป็นผีแมรี่จ้ะเจอคุณย่าแมรี่อีกแล้วตัวนี้ก็เล่นบ่อยอยู่นะในช่องเนี่ย เออทีมเราก็จะมีเป็นหมอนะมีคนสวนแล้วก็มีทหารรับจ้างด้วยจ้ะ นี่ก็เดี๋ยวขอปั่นไฟก่อนเนี่ยมันนักจะปล่อยเนาะ อ้าวนางไม่ปล่อยแกนางโดนตีแล้วแต่ว่าเราตีเล่นๆกันเฉยๆมาแกเออมันนานอยู่นะ เมื่อกี้รู้สึกเหมือนเห็นวนๆอยู่ตรง หน้าโรงงานเออแล้วเราเห็นเว้ยแต่ว่าเขาไม่ทำอะไร เออแล้วหมอฮิวเสร็จแล้วด้วยนะ อย่าปล่อยแกฉันโอ้โหอุตส่าห์มาเล่นอย่าปล่อยได้ไหม มันจะง่ายเกินไปอ่ะมันปล่อยฉันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย เออแบบอยากเล่นจริงๆอยากจู๊อะไรอย่างนี้นะคะทุกคนไม่อยากไม่ได้อยากให้ปล่อยเนาะเอออีกอย่างแล้วมันก็จะจบซีซั่นแล้วด้วยนะจ๊ะทุกคนเออ แต่ฉันว่าดูจากสภาพแล้วไม่น่าปล่อยนะทุกคนตอนนี้เราปั่นเสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่องแล้วไปปั่นอีกเครื่องหนึ่งตรงนี้เนาะ เออมันจะจบซีซั่นแล้วแกอีกประมาณ อาทิตย์หนึ่งมั้งเอออาทิตย์หน้าน่าจะรีซีซั่นแล้วนะคะทุกคน เออฉันยังดองลูกเต๋าไว้แค่สิบกว่าลูกอยู่เลยต้องเล่นบ่อยๆละ แต่ว่างานเยอะอะแก เออ ช่วงนี้ไม่ได้เล่นเกมเลยเวลาว่างอะ ก็คือแทบจะไม่มีอะทุกคน เออก็แบบมาทำคลิป วันนี้เอ้าเพื่อนล้มแล้ว oh my god เพื่อนล้มแล้ว แต่เรายังคงปั่นต่อไป หน้าที่ช่วยเนี่ยเราให้ฐานรับจ้างเนาะ เออส่วนเราก็ทำการปั่นต่อไปละกัน สวยๆจ้ะ อันนี้คนสวนไปโดนตีทำไมล่ะอีดอก เหมือนนางจะพังเก้าอี้ป่ะนางถึงโดนตีอ่ะ อะไรทำไมแกไม่ปั่นปั่นไปโอ้ยลิ้นพันแล้วหนึ่งทำไมแกไม่ปั่นปั่นไฟเรา เออนางอีฟก็คือปั่นเสร็จไปอีกเครื่องหนึ่งบวกกับเครื่องเราคือเครื่องเสร็จไปแค่สองเครื่องอยู่เลยนานมากเพื่อนจูให้นานมากนะ สุดท้ายก็โดนนั่งอยู่ดีในอีดอกไม่เห็นได้เลยเลย ปั่นก่อนหน้าที่เออนายอีฟเข้าไปแล้วช่วยแล้วจัดคนเร็วเหมือนกันนะ ช่วยเร็วมาก มาปั่นเครื่องที่สองเสร็จแล้ว อีกเครื่องหนึ่งมา นายอีฟมันจะบอกให้ด้วยนะจ๊ะทุกคนโอ้ my god ดูจากสภาพเลยนะฉันว่าอีหมอไม่รอดแน่นอนเลยแก เอออาจจะเสมออีกแล้วตอนนี้เพราะเครื่องช้ามากนะเหลือเหลืออีกตั้งสองเครื่องไง อุ้ย นางนางลมนะคะทุกคน แล้วก็จะล้มกับอีกตัวหนึ่งโอ้ my god ล้มสองแล้วจ้ะ หน้าที่ช่วยคนต้องเป็นของฉันนั่นแหละ โอ้ my god ล้มสองแกเดี๋ยวขอปั่นก่อน หน้าที่ช่วยอาจจะเป็นของฉันนะจ๊ะ แล้วประเด็นคือฉันไม่ได้เอาไทยมาด้วยนะ ฉันเอาเปิร์กจูกมา <laughs> โอ้ my god มันมานั่งอุ้ยนั่งใกล้เราด้วยเลือดอยู่ฉันจะไปช่วยทันเดี๋ยวขอปั่นก่อนนิดนึง มา ได้เวลาแล้วได้เวลาช่วยเพื่อนแล้วมาแล้วจ้ะ มาค่ะเมรี่ย่าเมรี่มาเลยค่ะ ทำยังไงโอ้ยนางตีใครอ่ะ โอ้ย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 นางไม่ตีเหรอกูช่วยเลยแล้วกันมาฉันบอกให้โอ้ยโอ้ยบอกไม่ทันน่ะโอ้ยมึงบอกอะไรของมึงเนี่ยหยอกมึงช่วยให้เพื่อนมึงตายเร็วขึ้นมากกว่าเนี่ยโอ้ยก็ ฉันขอโทษเพื่อนเพื่อนอีกสองเครื่องอยู่แล้วไม่ก็ โอ้ my god แกเหมือนเราไปช่วยเพื่อนตายเร็วขึ้นเนี่ย รู้สึกผิดเหมือนกันนะฉันบอกเพื่อนไม่ได้เสียใจมาก มันจะเสกกระจกไปทางบ้านเล็กเดี๋ยวเราไปปั่นต่อเครื่องเดิมนะ โอ้รู้สึกแหลกโอ้ยมีเงามาอย่าอุ้ย น่ากลัวมากเงาผี เงาผีย่าแมรี่โอ้ my god หลอนสุดๆขนลุกสู้ซ่ากันอีกทีแล้วนะจ๊ะ ปั่นไฟก่อน <laughs> ไม่ต้องทำเสียงแบบนี้ ปั่นไฟปั่นไฟ เหมือนเพื่อนจะโดนอีกแล้วนะ อีกสองเครื่องเท่านั้นทุกคนเราต้องรอดสิ ขอเสมอก็ได้ตอนนี้ไม่ชนะก็ได้เดี๋ยวขอเสมอแล้วเหมือนจะมาก็โอ้โหไล่ใกล้เราด้วยโอ้ my god ใกล้เรามากค่ะทุกคนเราคงต้องช่วยอีกแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวขอปั่นเครื่องนี้เสร็จก่อน ไม่ต้องเอามานั่งตรงข้างๆนี้แน่นอนจ้ะทุกคน เห็นไหมนางมาจริงเนี่ยเห็นปะแต่เหมือนว่านายอีฟเนี่ยกำลังปั่นได้หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนายอีฟปั่นช้าด้วยนะจ๊ะ โอ้ my god แล้วเครื่องจะเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยฉันจะไปช่วยได้หรือยังเนี่ยโอ๊ยมันมีกระจกมาโอ๊ยตายแล้วแกฉันโดนตีฉันต้องช่วยแล้วจังหวะเนี้ยเอ้ยหนีไป กูเสกแมลงไว้เออถ่วงเวลามันนิดหน่อยแต่มันไม่เข้ามาอีดอกโอ๊ยเพื่อนโดนแล้วเนี่ยชิบหายแล้วแกเอาไงดีวะ อุ้ยเครื่องเครื่องไม่ทันน่ะตายแล้วแกเดี๋ยวเราเราช่วยอีกเฟสหนึ่งเราช่วยอีกเฟสหนึ่ง เครื่องเครื่องจะจุดแล้ว ก็ตื่นเต้นนะแกกูจะช่วยใครแล้วเขาจะตายหมดทุกคนเลยเหรอวะ นี่หาตายที่แล้วก็ไปช่วยไม่ทันโอ๊ยโอ้ยแม่ก็ตอนนี้ตอนนี้ก็ช่วยอีหมอบล็อกก็ไม่ได้โอ้สนมแล้วเร็วจุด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 แล้วหนีค่ะอีเวนหนี โอ้ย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 เหนื่อยเหลือเกินโอ้ยตายเราลมนะชิบหายแล้วแกตายห่าแน่ๆกูไม่น่ารอด สมัยนี้ขึ้นเสลี่ยงไปประตูตรงนั้นก่อน อย่างจะรอดไหมเนี่ยอืมมาแล้วจ้ะ นั่งเสลี่ยงมาแล้ว ยังแกเห็นปะฉันช่วยใครตายทุกคนจริงๆนะเนี่ย ตั้งแต่ตอนที่แล้วแล้วแกเฮ้ยมันเป็นอาถรรพ์ป่าวะเนี่ย สงสัยใส่ใส่ skin อันนี้แล้วไม่ปังว่ะ มัน <laughs> ต้องใช้ร่างต้นหรือเปล่าเนี่ย แกแล้วคือแบบแมรี่มันจะมาไหม เหมือนนางจะเสกกระจกไปหาฐานรับจ้างนะ เหมือนนางจะอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวเราเปิดประตูฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะ ถ้านางไม่มาฝั่งนี้เราก็จะเอาแมลงไปช่วยฐานรับจ้างนะถ่วงเวลานิดหน่อย เอาละค่ะประตูเปิดแล้วเดี๋ยวขอนี่ก่อน มาแล้วจ้ะ อืมอุ้ยเพื่อนโดนตีแล้วเพิ่งเห็นโอ้ยตายแล้วแกแล้วเพื่อนจะรอดไหมหลุมอยู่ไหนเพื่อนหาหลุมเจอหรือเปล่า เพื่อนเพื่อนบอกคุณไปก่อน โอเคมีหลุมตรงนี้เป็นมึงเร็วๆออกเร็วๆออกสิเร็วๆเร็วๆเพื่อนจะได้ออกหลุมโอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยแกแล้วนายอีจะตายไหมนายอีจะตายไหมเพื่อนมึงขอดูเหตุการณ์ก่อนนายอีฟนายอีฟลูกเออ อ้าว อ้าว อ้าวทุกคน อย่ากูปิงนี่ว่าเอ้ากูก็ทำเป็นภาพภาพค้างแกแล้วรู้เรื่องนายอีฟ เก้าเก้าเปอร์เซ็นต์อ่ะแกสรุปคือนางรอดไหม หลุมอยู่แค่ตรงหน้าเท่านั้น อ้าวนั่นไงอีดอก กำลังเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ ชิบหายแกโอ้ยแล้วเราจะรู้ได้ได้ยังไงว่านายอีฟกูรอดหรือเปล่าเนี่ย มาค่ะทุกคนเราทำการเข้าออกใหม่นะ มา เราจะมาดูกันว่านางอีฟรอดไหมเราจะแพ้หรือว่าเราจะเสมอนะตามเมื่อกี้ รอก่อนแป๊บ อ่ะก็คือไม่เหรอ อ่าโอเคค่ะทุกคน ฉันได้ทำการเข้าออกใหม่หลายรอบแล้ว ปรากฏว่าก็คือมันเข้าไม่ได้ เหมือนเซิร์ฟค้างหรือเปล่า หรือว่าอยู่ที่เน็ตฉันไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค งั้นก็ไว้เท่านี้ก่อนนะทุกคน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย